คุณผู้ชมคะการประชุมระดับโลกเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเดินหน้ามาอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ บรรดาผู้นำก็ค่อยๆทยอยเดินทางกลับประเทศแล้วแต่ก็ยังเห็นการ เดินหน้าประชุมต่อไปท่ามกลางการจับตามองของนักเคลื่อนไหวที่ตั้งคำถามว่าการประชุมในครั้งนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จได้จริงหรือไม่และในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เห็นบรรดานักเคลื่อนไหวทั่วโลก ออกมาชุมนุมประท้วงเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
จากกลาสโกว์สกอตแลนด์ สู่ลอนดอน ปารีส บรัสเซลส์ และโซล เกาหลีใต้ นักเคลื่อนไหวทั่วโลก ร่วมประท้วง Global Day of Action for Climate Justice เรียกร้องผู้นำแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างจริงจัง ในเมืองกลาสโกว์พื้นที่จัดประชุม COP26 มีผู้ประท้วงร่วม 100,000 คน บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงดนตรีการแสดงคลึกครื้น ย้ำประเด็นสำคัญ วิกฤตสิ่งแวดล้อม รอไม่ได้
We must demand that our leaders treat the climate crisis like a crisis. We must demand that our leaders stop holding meaningless summits and start taking meaningful action.
กิจกรรมการประท้วงเรียกร้องการแก้ปัญหาโลกร้อน เกิดขึ้นร่วม 250 แห่งทั่วโลก ผู้ประท้วงรวมตัวที่จัตุรัสทราฟัลการ์ลอนดอน ย้ำคำสัญญาผู้นำประเทศจะไร้ความหมายหากไม่นำไปปฏิบัติ กลุ่มกบฏต่อต้านการสูญพันธุ์หรือ Extinction Rebellion รวมตัวนอนขวางถนนกลางกรุงบรัสเซลส์เบลเยียม พร้อมผ้าขาวและดอกไม้ แสดงสัญลักษณ์ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้คนเสียชีวิต ก่อนตำรวจเข้ามาเคลียร์พื้นที่ ผู้ประท้วงหลายร้อยคน รวมตัวกลางกรุงปารีส เรียกร้องผู้นำประเทศ อย่าทำสัญญาปากเปล่า พร้อมรูปผู้นำประเทศต่างๆ กับข้อความว่าการนิ่งเฉยต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คืออาชญากรรมต่อสิ่งมีชีวิต นักเคลื่อนไหวออสเตรเลีย เดินขบวนพร้อมหุ่นซากหมีโคอาล่าขนาดใหญ่ที่ส่งเสียงและพ่นควันได้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงผลกระทบต่อสัตว์พื้นเมือง หากไม่มีการเดินหน้าแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศอย่างจริงจัง กลุ่มผู้ประท้วงในซิดนีย์ย้ำความสำคัญถึงการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเพื่อคนรุ่นหลัง
We are passionate about our children's future and ensuring that they have a safe future. And at the moment, our government is doing everything it can not to make that come to pass.
การประท้วงยังเกิดขึ้นในอีกหลายเมืองใหญ่ทั่วโลก รวมทั้งกรุงโซลเกาหลีใต้ ผู้ประท้วงรวมตัวแสดงความไม่พอใจต่อท่าทีของประธานาธิบดีมุนแจอิน ที่แม้จะยืนยันเป้าหมายการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ในอีก 30 ปีข้างหน้า แต่ผู้ประท้วงมองว่าเป้าหมายดังกล่าวไม่มีรายละเอียดชัดเจน ในการชุมนุม Friday for Future เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เกรตา ธันเบิร์ก นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมชาวสวีเดน แถลงว่าการประชุม COP26 ล้มเหลว และเป็นเพียงกิจกรรมเพื่อการโฆษณาของผู้นำประเทศเท่านั้น ผู้แทน Greenpeace International มองว่าแม้การประกาศยุติการใช้ พลังงานและการลงทุนด้าน
I think one of the big rays of sunshine was the announcement by 20 governments that they are no longer going to finance.
ถ่านหินจากหลายประเทศ จะเป็น ความคืบหน้าของ COP26 แต่หากมองความเร่งด่วนในการแก้ปัญหา ผู้แทน Greenpeace มองว่าการประชุมครั้งนี้ไม่ตอบโจทย์ต่อวิกฤตที่เกิดขึ้น องค์กรพลังงานระหว่างประเทศ ประเมินว่าแม้คำมั่นสัญญาที่หลายประเทศได้ให้ไว้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อาจจะสามารถคุมการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกได้ไม่เกิน 1.8 องศาเซลเซียส แต่นักวิทยาศาสตร์มองว่าการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิดังกล่าว แม้จะอยู่ภายใต้ข้อตกลงปารีส แต่ยังคงสร้างหายนะและผลกระทบที่รุนแรง ชลันทรโยธาสมุทรไทย PBS รายงาน